สวัสดีทุกๆคนนะครับ อยู่กับผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Dota สอง อ่ากลับมาอีกแล้ว อันนี้ก็อยู่ในช่วงเห็นกล่องเป็นต้องเปิดนะครับ โอเค อ่า ช่วงนี้ก็มีเป็นช่วง ที ไอ ห้า นะครับผมก็จะมีสมุงสมุดมาขายแต้มพงแต้มพอยครับผม อ่า กล่องที่เราจะเปิดก็เป็นกล่องที่ได้จาก สมุดแคมโบเดียม ที ไอ ห้า นั่นเองครับผม อ่า ไปดูกันเลย ไหนว่า อ่า เอาอยู่นี่เลย อ่า อยู่นี่นะครับ เป็นกล่อง Immortal Treasure หนึ่ง นะครับ ของ ที ไอ ห้า นะครับนะตามชื่อเลย Immortal Treasure ปี สองพันสิบห้า ของปีนี้แหละ ของ ที ไอ ห้า อ่า มันยังมีมาแค่กล่องแรกนะครับ กล่องอื่นมันยังไม่มามั้ง นะ ไม่ใช่ยังไม่มามั้ง มันยังไม่มาครับ ก็มาแค่กล่องแรกก่อน ก็ผมซื้อวิซื้อกับแคมโบเดียมหนึ่งเล่ม แล้วก็ให้มันเลเวลห้าสิบเลยก็ได้ได้มาสี่กล่องครับ แต่กล่องอื่นเดี๋ยวจะทยอยตามมาทีหลัง เขาทำอยู่มั้งหรือยังไม่มาวาวรอวาวเข้าอยู่ <laughs> รอกันยาวๆ อ่ะ วันนี้เราก็จะมาดูกล่องนี้ครับ ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง อ่ะ เป็นไอเทม Immortal นะครับ ชิ้นแรกเป็นของฮัตก้า หมวกฮัตก้า โอ้ สวยใช้ได้เลย นะ ฮัตก้าไม่ค่อยมีของสวยๆแสบชาวบ้านนะทุกที อันนี้ใช้ได้เลย <laughs> ผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ ฮัตก้า ไม่รู้ว่าเอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนหรือเปล่า อ่ะ แต่ของลูน่านี่เป็นโล่ครับผม เป็นโล่แสงจันทร์ ไอ้โล่นี่เปลี่ยนนะ เปลี่ยน skill ของลูน่า skill หนึ่ง Lucent Beam อืม แล้วก็ ultimate นะครับ ไม่รู้ชื่ออะไรเอ่ย ลืมชื่อ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยน skill สวยงามทีเดียว ผมเห็นในเกมแล้ว อันนี้ก็เป็นของแมกนัสนะครับผม เป็น ไม้เท้าค้อนหรืออะไรดี เออ นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละครับ สวยดีนะอันเนี้ย ผมเห็นในเกมแล้ว อยากได้เหมือนกัน แต่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ก็อยากได้ <laughs> ใช้แล้ว skill หนึ่งจะเปลี่ยนนะครับ จะเป็นเหมือนคลื่นพลังสีเหลืองๆ แล้วก็เปลี่ยนเอฟเฟกต์ด้วย skill ใช้ได้ใช้ได้ครับนี่สวย นี่ก็เป็นเสาวาดของปักหน้านะครับ วันนี้ผมยังไม่เคยเห็นคนใช้ในเกมเหมือนกัน ไม่รู้เปลี่ยนอะไรมากหรือเปล่า แต่ก็สวยใช้ได้อยู่ ต่อไปก็เป็นหน้ากากของแซนคิงนะครับผม ของแซนคิงนี่ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนอะไรหรือเปล่านะ ผมยังไม่เห็นคนใช้ และผมก็ยังไม่ใช้เพราะผมก็ยังไม่ได้เปิด <laughs> โอเค ต่อไปก็เป็นของ Spirit Girl นะครับ เป็นหน้ากาก อ่า สวยสวยอันนี้สวย สวยจริง ไฟก็โอ้ดู มีราศี นะครับผม ก็สวยใช้ได้ แล้วก็ตัว skill หนึ่งก็เปลี่ยนด้วย skill ล็อก เวลาล็อกไปนี่มันเป็นคลื่นอะไรสีดำๆ ค่อนข้างดูน่าเกรงขามเลยทีเดียว และส่วนไอเทมรางวัลพิเศษนะครับ ก็คือ อ่า หายากมาก เซตของ Night Stalker นั่นเองนะครับ เพิ่งจะมีเซตของ Night Stalker เพิ่งจะมีของใส่ บอกได้เลยว่าสวยมากครับ ผมอยากได้นี้ <laughs> ถึงจะไม่ค่อยเล่น Night Stalker แต่ก็อยากได้สวยสวยชอบ อยากได้มากครับ ดูมีอะไรอะไรขึ้นมาปีกสวยอะชอบปีก ต่อไปอ่าหายากยิ่งเป็นโล่สีทอง ของลูน่านะครับ สวยงามมาเลยทีเดียว ไม่รู้ว่า effect skill จะเปลี่ยนเป็นสีทองตามสีโล่หรือเปล่านะผมไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือเปลี่ยน effect skill Lucent Beam นะครับผม ไม่รู้จำชื่อ skill รู้เปล่าแต่เปลี่ยนแน่นอนนะ skill หนึ่ง ไม่แน่ใจว่าจะเปลี่ยนเป็นสีทองเปล่าแต่สวยมากอยากได้เช่นกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยมีทั้งหมดสี่กล่อง มาเริ่มกันเลย กล่องที่หนึ่งจัดไป เอาเปิดสิ <laughs> อะไรอะ เออเหอะ เปิดมาก็ได้โล่เลย แต่ทำไมไม่ให้สีทองอ่ะ อืม อืมไปไหนอ่ะเอาหายอีกกำ กำโทษ อ่ะอยู่นี่ สังหารด้วย Lucent Beam โอ้โห มันค่อนข้างยากอยู่นะ โอเคเอามาเลี้ยงไว้ อ่าอันที่หนึ่ง ได้โล่ของลูน่ามา อันที่สองครับไปต่อเลย อยากได้อ่ะขอสองนี้เธอเริ่มมีการ กดแบบลากนะวนขวา หนึ่ง สอง สามเคเปิด อ๋อ ของแม็กนัท อ๋ออยู่ไหนอีกแล้วเนี่ย เอาอยู่นี่ โอเค ก็ยังดี โอ้วันนี้มีสีกล่องนี่จะไม่ให้ของหายากสักชิ้นเลยเหรอ กดตรงไหนดีอะหรือจะโชคดี กดมุมขวาบน กดตรงคำว่าเปิด เกิดเดี๋ยวนี้รอเด็ก กด ขอดีๆสักชิ้นหน่อยเถอะไม่เคยได้แหลกเขาเลยโอ้โห เยี่ยมสุดยอดขอบคุณครับ ได้แล้ว เยี่ยมขอบคุณครับ ได้ใส่ไดสต็อกเกอร์เราก็ดีใจ แต่ถ้าจะดีกว่านี้ขอไอ้นี่ก็ดีนะขอโล่สีทองได้นะครับ อ่ะมาวางไว้ หน้ากากแซนคิงอยู่ไหนเอ่ย ได้โล่สีทองก็ดีนะครับ อยากเห็นว่ามันจะเป็นยังไงผมอยากรู้เอฟเฟกต์เป็นสีทองเปล่าเออ ซื้อเคอเรียกำ ซื้อวอร์ดกำ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่โอเคไม่เป็นไรไม่ซีเรียส กล่องสุดท้ายครับ มาครับ โอ้นี่ใช้ได้ไปเดี๋ยวผมกดตรงนี้อีกสักที เดี๋ยวนี้รอเด็กกดไป โล่ทอง อืมไม่ใช่โล่ทองแต่เป็นหัวหมูนะครับ <laughs> หัวหมู <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าโอเค Spirit Breaker ใช้ได้อยู่ นะ โอเคเดี๋ยวไปลองใส่กันดูดีกว่า อ๋อโอเคใช้ได้สวยงาม ชนะโลนี่แหละสวย โอเค ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใส่คู่เซตเดิมผม อืมกับเสือน้อยเจ้าป่าตัวเดิม น่ารักกันเลยทีเดียว ไปดูทางฝั่งแม็กนัทดีกว่า อืมใส่คู่เซตนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ ง้อ เทเทแล้ว แซนคิง แซนคิงนี่ยังไม่ได้ซื้ออะไรใส่เลย เอาใส่สิลูก อืมสวยงาม ใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ดูแบบนะน่าเกรงขาม สปีดเบรกเกอร์ อ่าใช้ได้ใช้ได้สวยสวยสวย ดูน่าเกรงขามน่ากลัว ในสต็อกเกอร์นี่ก็ต้องเปิดชุดรวมป่ะ อ๋อเป็นชุดรวม เปิดออกมานี่ก็เละเทะเลยทีเดียว หัวแมนติคอล ปีกเป็น Immortal แล้วก็เป็นแมนติคอลหมดเลย แป๊ว ไปติดซื้อวอร์ดอยู่ตรงมือ <laughs> แปลกดี ปีกอยู่ไหน ปีกหาย เฮ้อใส่แล้ววะ ใส่ให้ครบเลยโอเค เอาอาวุธไม่มีกำ โอเคเยี่ยมสวยงามครับ อย่างน้อยๆก็ได้แกมานะจากในสต็อกเกอร์เซตนี้ โอเคครับผมก็ถือว่า ไม่เจ๊งเท่าไหร่นะเออเพราะกล่องนี้ก็ นะครับผม ก็เป็นกล่องที่ได้จากแคมโบเดียนก็ไม่คิดอะไรมากก็เสียไปเกือบพัน <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมันจะมีกล่อง Immortal สองกับสามมาเดี๋ยวผมจะไว้ทำคลิปเปิดต่อแล้วกันคลิปนี้ก็มาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบาย